เชื่อไหมครับว่า ในขณะที่เรากำลังนับความร่ำรวยกันเป็นพันล้านหรือแสนล้านดอลลาร์ กลับมีเส้นขอบฟ้าใหม่ของเศรษฐีที่สูงลิบลิ่วรออยู่เบื้องหน้า นั่นคือระดับล้านล้านเหรียญ คำถามที่น่าสนใจคือ เศรษฐีคนแรกที่ทะลุเส้นหมายนั้นจะเป็นใครกันครับ นักลงทุนสายเทคโนโลยีอย่างที่เราคุ้นเคย หรือว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่เศรษฐีคนใหม่จะพังงาดขึ้นมาจากอุตสาหกรรมที่เราแทบไม่เคยนึกถึงมาก่อน นั่นคือเหมืองอวกาศ Welcome to คนค้นโลก Explore the Cosmos Beyond Tomorrow รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการเทคโนโลยีอวกาศที่โลกต้องจับตามอง ต้องยอมรับนะครับว่าแนวคิดการทำเหมืองในอวกาศฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เมื่อ 10 ปีก่อน แต่ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นธุรกิจที่จับต้องได้ และมีมูลค่ามหาศาลจนน่าตกใจ สาเหตุหลักก็เพราะทรัพยากรบนโลกของเรากำลังมีจำกัด ในขณะที่ความต้องการแร่ธาตุสำคัญสำหรับเทคโนโลยีสะอาด และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กลับพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้มาดูกันครับว่าทำไมวงการนี้ถึงมีศักยภาพจะสร้างเศรษฐีระดับล้านล้านได้ ประเด็นแรกเลยคือ ของมีค่าในอวกาศที่เรามองเห็นกันแล้ว คำถามที่น่าสนใจคือ แล้วในอวกาศมีอะไรที่ล้ำค่าขนาดนั้น อย่างแรกเลยคือดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกจำนวนมาก ที่อัดแน่นไปด้วยแร่ธาตุกลุ่มแพลทินัม เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ในความเข้มข้นที่สูงมาก บางดวงอาจมีแค่ดวงเดียว แต่มีปริมาณโลหะมีค่ามากกว่าที่มนุษย์เคยขุดได้จากโลกทั้งประวัติศาสตร์ซะอีก แต่นั่นยังไม่ใช่ของล้ำค่าที่สุดครับ สิ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญคือ น้ำ ฟังดูอาจแปลกใจครับ แต่บนดาวเคราะห์น้อยบางประเภท หรือบนดวงจันทร์ มีน้ำในรูปของน้ำแข็งอยู่ไม่น้อย น้ำในอวกาศนี้มีค่ามหาศาล ไม่ใช่เพื่อดื่มกินนะครับ แต่เพื่อแยกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน ซึ่งก็คือเชื้อเพลิงจรวดนั่นเอง การมีปั๊มน้ำมันในอวกาศได้จะปฏิวัติการเดินทางในระบบสุริยะโดยสิ้นเชิง ทำให้ยานอวกาศไม่ต้องแบกเชื้อเพลิงทั้งหมดจากโลกขึ้นไปอีกต่อไป ทีนี้มาดูประเด็นที่ 2 กันครับ นั่นคือเทคโนโลยีและกฎหมาย 2 ฟันเฟืองที่กำลังขยับ การจะไปขุดของในอวกาศได้ ไม่ใช่แค่มีจรวดส่งขึ้นไปก็จบ มันต้องมีระบบการสกัดแร่ในสภาพไร้น้ำหนัก การแปรรูปเบื้องต้นในอวกาศ และการส่งกลับทรัพยากรเหล่านั้นมายังโลก หรือไปยังจุดที่ต้องการใช้ได้อย่างปลอดภัยและคุ้มทุน โชคดีที่เทคโนโลยีหลายด้าน ทั้งหุ่นยนต์ อัตโนมัติ และการประมวลผลกำลังก้าวหน้าเร็วมาก ในด้านกฎหมายก็มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศเริ่มออกกฎหมายที่อนุญาตให้บริษัทเอกชนครอบครองทรัพยากรที่พวกเขาขุดได้จากอวกาศ ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนครับ และประเด็นสุดท้ายที่อาจเป็นคำตอบของคำถามในตอนเริ่มต้น นั่นคือ เศรษฐีล้านล้านเหรียญจะเกิดจากตลาดไม่ใช่แค่แร่ หลายคนอาจนึกภาพเศรษฐีคนนี้เป็นเจ้าของเหมืองยักษ์ในอวกาศ แต่ความเป็นจริงอาจซับซ้อนกว่านั้นครับ สิ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญคือ มูลค่าล้านล้านเหรียญอาจไม่ได้มาจากการขายแร่เป็นก้อนๆเสียทีเดียว แต่มันจะมาจากการที่เขาหรือเธอคนนั้น สามารถควบคุมหรือสร้างระบบโลจิสติกส์และตลาดทรัพยากรอวกาศขึ้นมาได้เป็นคนแรก ลองนึกภาพดูนะครับ บริษัทที่สามารถส่งเสบียงเชื้อเพลิงจากดวงจันทร์ให้กับดาวเทียมที่กำลังจะหมดไฟ หรือส่งวัสดุก่อสร้างจากดาวเคราะห์น้อยไปยังฐานบนอวกาศได้อย่างรวดเร็วและราคาถูก บริษัทนั้นจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของเศรษฐกิจอวกาศที่กำลังเติบโต ซึ่งตลาดนี้มีศักยภาพขยายตัวได้ไร้ขีดจำกัด เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจบนโลก เมื่อมองในภาพสรุปแล้วครับ การเกิดขึ้นของเศรษฐีระดับล้านล้านเหรียญจากเหมืองอวกาศนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนมือความร่ำรวยจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเท่านั้น แต่มันจะส่งสัญญาณถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของอารยธรรมมนุษย์เลยทีเดียว มันหมายความว่ามนุษย์เราได้ก้าวออกจากการเป็นอารยธรรมที่พึ่งพาแหล่งทรัพยากรเพียงดวงดาวเดียวสำเร็จแล้ว เศรษฐีคนนั้นจะไม่ใช่แค่บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่เศรษฐกิจของเราได้ขยายออกไปสู่อาณาเขตแห่งดวงดาวอื่นแล้ว ผลกระทบที่ตามมาอาจรวมถึงการลดการทำเหมืองที่ทำลายสิ่งแวดล้อมบนโลก การเปิดโอกาสในการสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดยักษ์ในอวกาศด้วยต้นทุนที่ต่ำลง และการเร่งการสำรวจระบบสุริยะของเราให้เร็วขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย อย่างไรก็ตามครับ ความท้าทายและคำถามทางจริยธรรมก็มีไม่น้อย เรื่องการครอบครองทรัพยากรในอวกาศจะจัดการอย่างไรให้เป็นธรรม การแข่งขันจะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือไม่ และสุดท้าย ความมั่งคั่งที่มหาศาลขนาดนั้นจะถูกกระจายไปสู่มวลมนุษย์อย่างไร นี่คือโจทย์ที่ท้าทายควบคู่ไปกับความตื่นเต้นของยุคสำรวจอวกาศเชิงพาณิชย์ สำหรับข้อมูลในวันนี้ ผมต้องขออ้างอิงจากงานวิจัยขององค์การอวกาศต่างๆ อย่าง นาซา และ ESA รวมทั้งวิเคราะห์จากรายงานของสถาบันวิจัยด้านนโยบายอวกาศชั้นนำ อย่าง The Space Resources Roundtable และการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญในวงการครับ หากคุณชื่นชอบการไขความลับของอนาคตเทคโนโลยีอวกาศแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตจากรายการ คนค้นโลก และสำหรับผู้ที่อยากสนับสนุนเราให้ผลิตเนื้อหาระดับลึกแบบนี้ต่อไปได้ พิจารณาเข้าร่วม Membership ของช่องเรานะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษมากมาย รวมถึงการเข้าถึงเนื้อหาแบบเต็มที่ไม่มีการตัดต่อ และร่วมพูดคุยในชุมชนคนรักอวกาศด้วยกัน ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ผมทราดล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ